แล้ว เจ้ายางเข้ามาเลยไปสิค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะตอนนี้อาจารย์ yasothara นะคะก็มากราบไหว้พระพุทธเมตตานะคะเรียกว่าเป็นพระพุทธเมตตาเป็นศิลปะนะคะเป็นศิลปะอ่าอินเดียโบราณนะคะเนาะเราก็ได้มาสร้างเอาไว้นะคะเป็นหน้าตาแบบอินเดียมากเลยนะคะเวลาเห็นแล้วก็รู้สึกสบายใจมากนะคะที่อาจารย์เคยไปที่ อ่าพุทธคยาอินเดียนะคะแล้วไปขอพรท่านนะคะก็สำเร็จทุกอย่างเลยนะคะวันนี้ก็ได้มาเจออีกนะคะทำทำด้วยหินเลยนะคะเนี่ยแล้วก็ลงสีดำเนี่ยงดงามมากค่ะเดี๋ยวมาขอพรกันนะคะ สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเม สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสธีภวันตุเม ปัญจมารีคิโรนัทโทปโตสัพโพธิมุตตมังจตุสิตังปภาเสติธรรมจักกังปวัตติเตเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลังสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพโสธีภวันตุเมสาธุ ให้สำเร็จสุอย่างเด้อ สาธุสาธุ
อืม